วันนี้เป็นอีกเช้าหนึ่งนะครับ ที่เราจะมา พามาชม พืช อีกชนิดพืชหนึ่งที่สวนอะโวคาโดเรา กำลังทดลองปลูกนะครับ อันนี้ก็คือสองต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าต้นเซียนท้อยักษ์นะครับ เอ่อ เซียนท้อยักษ์เนี่ยมัน ลูกมันจะโตกว่า มันจะโตกว่าม่อนไข่ โตกว่า เซียนท้อทั่วไปนะครับ อันนี้ อันนี้คือ ต้นมัน อายุยังไม่ถึงสองปีนะครับ คือมันจะออกดอกมาตลอด เห็นไหมครับ มันเริ่มออกดอกมาตั้งแต่ปลูกประมาณ หกเดือนนะครับ มันก็ออกดอกมาตลอด ทั้งสองต้นนะครับ แล้วก็วันนี้ นี่ครับ มีสองเม็ดแล้ว ก็จริงๆแล้วอันโน้นอีกเม็ดหนึ่ง คือมัน มันเป็นเม็ดขนาดนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะติดหรือไม่ติด เพราะว่าที่สังเกตมาหลายๆครั้ง เม็ดมันก็โตขนาดนี้แล้วครับ แล้วมันก็ร่วง คืออาจจะเพราะว่าต้นมันยังเล็ก มันยังไม่สมบูรณ์ จริงๆไม่ยังยังไม่ได้อยากให้มัน ออกลูกนะครับ เพราะว่าต้นยังเล็กมาก ถือว่าแค่หัวเข่า นะ กับอันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นต้นเสียบยอดนะครับ แต่ต้นนี้ ต้นนี้เป็นเซียนท้อยักษ์เหมือนกัน แต่ว่า เป็นต้นเพาะเมล็ด ยังไม่ได้เสียบยอด ผมอยากจะมีสายพันธุ์ของผมเอง ผมก็เลยต้อง ปลูกพืชที่ มันได้จากการเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ก็คือเซียนท้อยักษ์เพาะเมล็ดครับ